สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ คุณแม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่คุณแม่จะยกคลิปนะ ยกคลิปผ้าถุงที่คุณแม่ได้มาใหม่นะคะ คุณยายฝากมาสวยๆนะคะ ท่านสามารถเอฟกับคุณแม่ได้ทำไมคุณแม่ไม่ได้ไลฟ์สดคะเนื่องจากเป็นวันสงกรานต์นะคะ คุณแม่ไปส่งน้ำพระ แล้ววันนี้คุณแม่ก็จะ อ่า นิมนต์พระที่บ้านลงมาส่งน้ำนะคะ ตามประเพณีสงกรานต์นะคะ วันนี้คุณแม่ก็ไป ส่งน้ำพระเก้าวัดนะคะ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี สายบุญทุกท่านด้วยค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อครับ คุณพ่อหนุ่ม
ครับ โอ้โอ้สวัสดีครับ เออ
ค่ะ
คลิปใช่ไหมแม่
ค่ะ
เออ
ก็กราบกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ วันนี้วันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขนะคะ ไม่ เขาเรียกว่า ร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณแม่สวยจะยกคลิปผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงที่คุณยายท่านเอามาฝากให้ขายนะคะ อย่างดี อย่างดีมากๆเลยนะคะ แต่คุณแม่จะขายถูกนะคะ แต่แม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะแม่ไม่ได้ติดรหัส
หูฟังบ่ได้เอามา
แล้วก็ของ ของที่คุณแม่ เอฟไว้นะทุกส่วนมากคุณแม่ส่งกลับหมดแล้ว แต่บางส่วนที่ท่านยังไม่ได้โอนตังนะ คุณแม่ก็ยังไม่ได้ส่งกลับ ก็จะเหลืออยู่เจ้าเดียวนะคะ เจ้าเดียว ก็จะมี สองสามเจ้าที่ยังไม่โอนเงินให้กับคุณแม่ คุณแม่ก็ยังไม่ได้ส่ง เนื่องจากหลายท่านก็มีภารกิจสงกรานต์ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะคะ
ถ้าคลิป ถ้าไลฟ์สดจั่งซี้ก็มันก็บ่นั่นนะ
แล้วสำหรับกล่องใหญ่ๆนะคะ ก็ยังส่งกลับไม่ได้ เพราะว่าขนส่งเนี่ยเขารับแต่ชิ้นเล็กสิบกิโลลงมานะคะ เดี๋ยวยังไงก็
มันจะ
ขนส่งจะเริ่มสตาร์ทกล่องใหญ่ๆในวันที่สิบแปดนะคะ
มันจะได้ยิน มันจะได้ยิน
วันที่สิบแปดนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงสิบกิโลเขาก็ยังส่งได้ตามปกตินะคะ แล้ววันนี้คุณแม่จะยกคลิปผ้าถุงอย่างดีนะคะ ลายลายปู่พญานาคนะคะ แต่ว่าเป็นคลามพุ่งยืน น้ำหนึ่งเนื้อดีมาก ขายถูกมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ เอามายกก่อนนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นสงกรานต์อยู่นะคะ โปรโมชั่นสงกรานต์ที่คุณแม่บอกว่ามีผ้าอย่างดี ผ้าตัวนี้เป็นครามน้ำหนึ่งอย่างดีนะคะ พุ่งยืนนะคะ เป็นลายตัวเอสแต่เป็นลายพญานาคนะคะ เป็นครามน้ำหนึ่งสวยงามมากเลยนะคะ สวยสวย อย่างดีนะคะ เอ เอ Premium นะคะ ข้างบนนี้เป็นลายตัว เอส นะคะ เป็นลายตัว เอส คู่นะคะ ข้างล่างเป็นลายพญานาค ตัวนี้จะเป็นครามน้ำหนึ่งนะคะ ครามน้ำหนึ่งเป็นครามเขียนมือพุ่งยืน ปกติคุณแม่ขายผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณแม่จะมาโปรโมชั่นให้กับ เอฟ ซี นะคะ ผืนละเจ็ดร้อยมีไม่เยอะนะคะ ผืนละเจ็ดร้อยบาทอย่างดีนะคะ อย่างดีนะคะ เป็นครามพุ่งยืน ครามพุ่งยืนสวยงามมากค่ะ เป็นครามพุ่งยืน ปกติผืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้คุณแม่มาโปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่ผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้ผืนที่หนึ่งค่ะ สวยงามมากค่ะ อย่างดีนะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือ ฝ้ายเขียนมือ หมักโคนเรียบร้อย เป็นครามน้ำหนึ่ง ฝ้ายเขียนมือหมักโคนเรียบร้อย เป็นครามน้ำหนึ่งค่ะ ฝ้ายเขียนมือหมักโคนเรียบร้อย เป็นครามน้ำหนึ่งนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ผืนที่หนึ่งค่ะ ผืนที่หนึ่งนะคะ ผืนที่หนึ่ง ผืนที่สองค่ะ ผืนที่สองลายนี้มีผืนเดียวค่ะ เป็นลายรวงผึ้งใหญ่นะคะ ลายรวงผึ้งใหญ่หรือลายสร้อยดอกหมากใหญ่นั่นเองนะคะ เป็นครามน้ำหนึ่งอย่างดีนะคะ เป็นครามน้ำหนึ่งอย่างดี ฝ้ายเขียนมือแท้นะคะ ฝ้ายเขียนมือแท้อย่างดีปกติเราจะขายกันเป็น เอ เอ Premium นะคะ ผืนละพันห้าร้อยบาทนะคะ แต่วันนี้คุณแม่มาโปรโมชั่นท่านอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ผืนที่สองนะคะ มีผืนเดียว ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นลายพญานาคค่ะ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดมีหกผืนนะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะ แบ่งกันคนละผืนได้ค่ะ ทั้งหมดมีหกผืน ทั้งหมดมีหกผืนนะคะ ลายพญานาค ทั้งหมดมีหกผืน เป็น เอ เอ Premium อย่างดีเลย ขายผืนละพันห้า ถ้าท่านใน เอฟ ไป คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เป็นสิริมงคลเลย สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก ผืนละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ ผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ ผืนละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากค่ะ มีอยู่หกผืนนะคะ มีอยู่หกผืน มีอยู่หกผืน เอาอย่างนี้ คุณแม่ไม่ขายเจ็ดร้อยหรอก คุณแม่จะเอาทุนให้กับคุณยาย คุณแม่ขายลายพญานาค คุณแม่ขายแค่หกร้อย ถ้าท่านไม่ซื้อเสียดายมากเลยนะคะ หกร้อยบาท หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ มีอยู่หกผืน มีอยู่หกผืนค่ะ มีอยู่หกผืนค่ะ หกร้อยบาท หกร้อยบาทนะคะมีอยู่หกผืนค่ะไม่ซื้อเสียดายเพราะคุณแม่ลงคลิปรีบเอฟเลยนะคะ อย่างดีนะคะเป็นคลามน้ำหนึ่งฝ้ายเขียนมือแท้ เส้นใหญ่พุ่งยืนนะคะสวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสวยงามมาก สวยงามมากค่ะ ผืนละหกร้อยบาทมีอยู่หกผืนนะคะ มีอยู่หกผืนค่ะมีอยู่หกผืน ท่านเอฟไปละสวยงามมากเลยค่ะมีอยู่หกผืนค่ะผืนละหกร้อยบาทการันตีสวยมากๆมีอยู่หกผืนเท่านั้นเองค่ะ มีอยู่หกผืนเท่านั้นเองนะคะ มีอยู่หกผืนค่ะ มีอยู่หกผืนนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย มีอยู่หกผืนค่ะ ผืนละหกร้อยบาทนะคะ ผืนละหกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะมีอยู่หกผืน มีอยู่หกผืนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะสวยงามมาก มีอยู่หกผืนค่ะ มีอยู่หกผืนนะคะ สวยงามค่ะสวยงาม มีอยู่หกผืนเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปคุณแม่จะยกผ้าเม็ดนะคะเจ้าเดียวกันนี่แหละค่ะอย่างดี เจ้าเดียวกันอย่างดีนะคะ นี่มีสองผืนลายอ่า ลายเปลือกมะขามนะคะ สี สีเปลือกเม็ดมะขามนะคะสวยงามมากนะคะ นี่สองเม็ดนะคะ ลายเปลือกเม็ดมะขามสวยมากเป็นคลาม อย่างดีนะคะ สีเปลือกมะขามนะคะสีสีเปลือกเม็ดมะขามสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะมีอยู่สองผืนค่ะ ผืนละสามร้อยห้าสิบมีสองเม็ดนะคะ ผืนละสามร้อยห้าสิบมีอยู่สองเม็ด มีอยู่สองเม็ดนะคะมีอยู่สองเม็ด มีอยู่สองเม็ดนะคะมีอยู่สองเม็ดค่ะ มีอยู่สองเม็ดนะคะ มีอยู่สองผืนผืนละสองเม็ดผืนละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ มีสองผืนนะคะสวยงามนะคะของจริงสวยงามมาก สีเปลือกเม็ดมะขามนะคะ มีอยู่สองเม็ดค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทแต่มีอยู่สองชุดอ่า ชุดละสามร้อยห้าสิบบาท ตัดมาเป็นชุดเป็นชุดไว้ให้ท่านแล้วนะคะสวยงาม สวยงามมากเลยมีสองชุด ชุดละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มีสีเขียวเขียวหยกนะคะ มีสองเม็ดเหมือนกันค่ะสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะสวยสวย สีปีกแมงครับนะคะ สีปีกแมงครับนะคะสามมิติอย่างดีเลยเห็นไหมคะมองด้านนี้จะเป็นเหมือนปีกแมงครับเลย มองทางนี้จะเป็นสีฟ้านี่มีอันนี้มีชุดเดียวนะคะนี่มีชุดเดียว มีชุดเดียวสวยงาม ฝ้ายเขียนมือนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสี อ่า ปีกแมงครับนะคะปีกแมงครับนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ ผ้าเป็นผ้าคัดเกรดคุณภาพมานะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เงาเงาสวยมากนะคะ ตัวนี้สีหยกนะคะ สีเขียวหยกนะคะ สีเขียวหยกมีอยู่สองผืนค่ะ สีเขียวหยกนะคะท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย มีอยู่สองผืนสีเขียวหยกผืนละสามร้อยห้าสิบ สองเม็ดกว่าๆนะคะแต่ละผืน สีเขียวหยกมีอยู่สองผืนค่ะ ขายเป็นผืนเลย ผืนละสามร้อยห้าสิบโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ ผืนละสามร้อยห้าสิบนะคะ มีสองผืนค่ะมีสองผืน ขายถูกมากนะคะวันนี้มีสองผืน สีเขียวหยกค่ะ ผืนละสามร้อยห้าสิบค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เขียวหยกค่ะเขียวหยก ผืนละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยงามมากค่ะสวยงามมาก อันนี้คุณยายมันตัดเป็นผืนผืนผืนไหมแม่คุณแม่ช่วยขายนะคะ วันนี้ก็ เขียวปีกแมงครับค่ะสวยค่ะ เขียวปีกแมงครับ เป็น หยกมรกตสีหยกนะคะสีหยก อันนี้ก็มีสองเม็ดนะคะสวยสวย นี่ก็มีสองเม็ดนะคะ มีสองเม็ดค่ะ มีสองเม็ดนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีสองเม็ดนะคะมีสองเม็ด สามร้อยห้าสิบบาท ถูกมากๆอย่างดีนะคะเป็นฝ้ายเขียนมือหมักคนเรียบร้อย สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้สีบลูยีนนะคะ สีบลูยีนนะคะทอแน่นทอหนาอย่างดี เส้นใหญ่ป้องกิ่วเลยนะคะ อย่างดีสีบลูยีนค่ะ ชุดชุดละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณยายตัดเป็นเซตเซตเซตแบบนี้มาเลยนะคะ ตัดเป็นผืนๆมาแบบนี้เลยนี่หนึ่งผืนค่ะ สวยมากๆนะคะ ท่านไม่เอฟแล้วเสียดายเลยนะคะเป็นของดีคัดคุณภาพมาแต่ คุณยายท่านร้อนตังนะคะก็เลยเอามาให้คุณแม่ยกขายให้ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ มีสองผืนค่ะ สีบลูยีนสวยมากมีสองผืนค่ะ มีสองผืนนะคะ มีสองผืนค่ะ มีสองผืนสามร้อยห้าสิบบาท หนามากนะคะหนามากฝ้ายเส้นใหญ่ หนามากสวยมากค่ะ หนามากสวยมากนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ๋อ สองผืนนี่มีสามผืน สวยจริงๆนะคะสีสวยจริงๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีบลูยีนค่ะ สีบลูยีนฝ้ายเส้นใหญ่นะคะอย่างดี ฝ้ายเส้นใหญ่อย่างดีนะคะ ชุดละสามร้อยห้าสิบบาทมีสองเม็ดนะคะ คุณยายท่านตัดมาเป็นเซตเป็นเซตแบบนี้เลย ตัดผ้าถุงก็สวยตัดกิรดาก็สวยตัดกางเกงก็สวยค่ะ ตัดกิรดาก็สวยตัดกางเกงก็สวยสวยสวย สามร้อยห้าสิบถูกมากๆเลยนะคะ ถูกมากๆเลย ท่านเห็นคุณแม่ลงคลิปรีบ เอฟ เลยนะคะ รีบ เอฟ เลยนะคะรีบ เอฟ แล้วโทรหาคุณแม่เลย รีบ เอฟ แล้วโทรหาคุณแม่เลยโอ้ตัวนี้สีหยก สีหยกนี่ก็สวยค่ะสวยมากๆเงามันปีกแมงครับเลย เงามันปีกแมงครับเลยนะคะ เงามันปีกแมงครับเลยนะคะ เงามันปีกแมงครับเลยนะแต่คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสท่านชอบผืนไหนลายไหน แคปหน้าจอโทรหาแม่เลย อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ เขียวหยกนะคะตัวนี้เป็นเขียวหยกนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งผืนนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งผืนสีบลูยีน สีบลูยีนนะคะสีบลูยีน สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ยิ่งหนาค่ะหนาตึ๊ดเลยตัวนี้นะ หนาตึ๊ดเลยตัวนี้มีอยู่ อันนี้มีอยู่สองชุดค่ะ เป็นฝ้ายเขียนมืออย่างแพงเลยนะคะแต่คุณแม่ก็ขายราคาเดิมค่ะ มีสี่เม็ดค่ะเห็นไหมคะฝ้ายเขียนมืออย่างแพงเลย ดูเนื้อได้นะคะ ฝ้ายเขียนมืออย่างแพงมีอยู่สี่เม็ดค่ะ มีอยู่สี่เม็ดนะคะ มีอยู่สี่เม็ดสวยงามมาก สี่เม็ดก็เท่ากับเม็ดละร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เม็ดละร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะถ้าท่านเอาสองเม็ดก็สามร้อยห้าสิบไอ้ผืนนี้มีสี่เม็ดนะคะสวยสวย ตัดจิรดาจะสวยมาก ต่อมาเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูเปลือกไข่นะคะมีสองเม็ดเหมือนกันค่ะ โปรโมชั่นในท่านอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ ต่อหนึ่งผืนนะคะ สวยงามมากนะคะสวยงามมากค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ผืนสุดท้ายค่ะ ผืนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีรอยนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีรอยนิดหน่อยนะคะ มีรอยนิดเดียว ผืนนี้ผืนสุดท้ายมีรอยนิดเดียวสวยมาก เป็นสีบลูยีนผืนสุดท้าย ผืนนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผืนสุดท้ายสองเม็ดนะคะ เป็นสีบลูยีนนะคะ มีตำหนินิดเดียว มีตำหนินิดเดียวนิดเดียวค่ะ เวลาตัดเราเว้นได้ มีตรงนี้นิดเดียวค่ะ มีตรงนี้นิดเดียวค่ะ นิดเดียวตรงนี้ค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นในท่านอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผืนนี้ ผืนสุดท้ายในคลิปนี้เลยสองร้อยห้าสิบ นะคะ มีผืนเดียวนะคะที่สองร้อยห้าสิบ นอกนั้นจะสามร้อยห้าสิบนะคะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะกราบขอบคุณนะคะ ในวันสงกรานต์ขายถูกนะคะ เข้ามา เอฟ ได้เลยนะ เข้ามา เอฟ ได้เลยนะคะกราบสวัสดีค่ะ